รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สิ่งที่พ่อมาเจอมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก พ่อก็แบบ I don't know what's going to happen I ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบอกพ่อไม่ต้องห่วง เอาวันนี้ให้ดีที่สุด เอาวันนี้ให้มีความสุขที่สุด
เพราะฉะนั้นเรียกได้เลยว่าบ้านรัตนพงศ์คือบ้านการเล่นโยคะ
ใช่ครับ
ชื่อของเธอฟังดูไม่แปลก แต่หน้าเธอมันสวยแบบแปลกๆแหวกจริงๆกาละแมพัชรศรี เบญจมาศ
สวัสดีค่ะ เจอกัน1 ทุ่มจันทร์ถึงศุกร์กาละแมร์ค่ะ วันนี้ดิฉันจะแนะนำเพจต่างๆใน Facebook แฟนเพจนี่ก็คือแบบรวมคนที่แบบรักชอบอะไรเหมือนกันสนใจอะไรเหมือนกัน วันนี้รวบรวมเอาแฟนเพจชื่อแปลกๆ มาให้ดูกัน ซึ่งงงมากว่ามีการรวมตัวอะไรกันอย่างนี้ด้วยหรือ อย่างแรกนะ สมาคมนิยมสาวราชบุรี คนตามคุณคะหลายหมื่นนะคะคุณ โอ้โห 50,000 กว่าคน น้องแพรสาวราชบุรีอำเภอเมืองน่ารัก อันนี้ น้องไมายสาวนารีวิทยา อะต่อ น้องออยสาวโพธารามจ้า น่ารักอ่ะ มุกสาวปากท่อ คือมีคนรักชอบสาวราชบุรีเยอะขนาดนี้ตั้งเป็นแฟนเพจเลยทีเดียว แฟนเพจต่อไปที่แปลกๆคือนกหล่นบอกด้วย นกหล่นก็คือเป็นศูนย์กลางในการช่วยเหลือลูกนกที่ตกออกจากรังอ่ะเขาก็เลยมีการรวมตัวกันเนี่ยเจอนกพิราบมีอะไรผูกห่วงขามาด้วย ใครอยู่ตรงไหนใกล้ตรงไหนก็สามารถไปช่วยนกหล่นได้ นกหล่นยังมีการรวมตัวกันนะ ต่อไปเพจนี้ชอบอ่ะคำคมท้าย10 ล้อ คนตามเยอะมากนะจะเป็นแสนนะ คิดจะโบยบินอย่าลืมดินที่เคยเดินโอ้ จ้ะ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  มิตรภาพที่แท้จริงไม่ได้เกิดขึ้นในวงเล่าน่า สิบล้อนะถึงพี่หน้าโหดแต่พี่ก็ไม่โสดเหมือนน้องอ้าว พี่ก็จะมีปัญหากับหนูแล้วนะคะพี่ เงินน่ะพอมีแต่หนี้ไม่พอจ่ายอ้าว เอาไงของพี่คะเนี่ยชอบเดี๋ยวจะไปกดตามอันนี้นะคำคมสิบล้อนะนี่อีกเพจทวงคืนทางเท้า ทางเท้ามีทุกอย่างยกเว้นที่เดิน งงไหมเขาก็จะไปถ่ายรูปเลยเนี่ยอย่างอันเนี้ยน่าจะก่ออิฐฉาบปูนมุงหลังคาไปเลยนะทำกันขนาดนี้สถานีถนนราชปารภตั้งแต่สี่แยกเพชรบุรีตัดใหม่จนถึงถนนเลียบทางรถไฟอ๋อ คือทางเท้าแบบ นะก็เยอะนะถ้าคุณมีแฟนเพจแปลกๆอย่างนี้น่ารักน่ารักหรืออะไรก็ตามคุณสามารถแนะนำกันมาได้นะคะที่แฟนเพจของเราKalamareTVนั่นเองค่ะมาถึงช่วงนี้มีปัญหาปรึกษา เย้